ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารอ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
รู้จักชาลอตไหม รู้จักเสี่ยเบิ้มไหม อุ้ยตายยังไงล่ะเธอ
ไม่กลัว
ถ้าอีกคนนึงเดินไปนู่นแล้ว
นี่ฝั่งนี้ ใจเย็นๆนะทุกคน ระวังหลังนะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ระวังระวัง ระวังระวังกระเป๋า ฮัลโหลฮัลโหล
บอสจะไม่รู้
ชาจะเขียว ถือไหวไหมน่ะ ชาถือไหวไหมไม่พี่ อ้าว อะไร
อะไรอยู่นี่เจ้าประตูสี่ไปให้สุด เอา
ของหนักนะ
เยอะเลยนะ
ถึงบอกว่าช่วยถือ สวัสดีทุกๆคน
เจอกันอีกทีในงานคอนเสิร์ตเลยนะเพราะน้องต้องซ้อมหนักแล้ว
ดูดีทางนี้ ดูดี
หนูดีหนูมีน้ำไหม นี่นะ
ฮัลโหลแม่
ไหนก็ล่ะ
เป็นนกเหรอคะ บินเก่งว่าก นั่นขาหรือเสาไฟอ่ะ นั่นขาหรือเสาไฟอ่ะ ขาหรือเสาไฟอ่ะ
พอไปถึง
โอ้โหมันย้อนแสงมาก
ชาลอต ชามา
กระเป๋าอยู่กับพี่หมีนะ กระเป๋าอยู่กับพี่หมี กระเป๋าใครอ่ะกระเป๋าอยู่นี่ อยู่นี่
เอาขนมน้องไปไหนแล้วล่ะ กลัวมันละลายอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ใครช่วยถือไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แสงแบบ เราถ่ายรูปเนาะ
อ้าวถ่ายรูปใครเนี่ย
มันไม่เห็นหรอเนี่ย
คิดถึงค่ะคิดถึง ใส่ในถุงนี้ได้ไหมคะเนี่ย ชาเซ็นได้ไหม ต้องเปิดปากกาให้น้องเลยอ่ะ ชาหนูเซ็นอันนี้ให้หน่อย
พี่ชารวยยัง รวยยัง มันไกลมาก
หน่วยบอกว่าคิดถึง
โอ้โห
หน่วยไม่ได้มา ไม่ค่อยดี
พี่หนูจำ ชื่อออกแล้วอ่ะคิดไม่ออก
ใช่
พี่แนนใช่ไหม
แหมก็จะจำแอดมินได้นะ มันนี่มา
เอ็นดู
มานี่ใหม่พี่ช่วยถือ
ไหวไหมพี่แป๊ะ
ถุงชาเขียวไปไหนแล้ววะ
ถุงชา
อยู่นู่นอยู่นู่น
แข็งแรงมาก
ชาระวังนะไม่นี่นะ
ออฟฟิศเรา0293499
แอดถ้าถึงก็มาไปช่วยน้องถือก็ได้นะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ทำอะไรอ่ะ
หนูไปเปิดน้ำให้ชาว
บ้าเดี๋ยวโดนด่า พี่ไปปะ ไม่ได้ ไปปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
1 2 3 4
มาแล้วค่ะ
ไปไปไป
อ๋อระวังของมันมีของค่ะมีของ
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปตลาดนะ สู้ๆนะ
ลูกแข็งแรง
ไปพักให้หน่อยนะคะ
ไปค่ะ น้องมีงานต่อไหมคะไม่มีค่ะน่าจะกลับไปพักผ่อน
รถไฟหน่อยนะคะมองไม่เห็นนะ
ระวังหลังนะ โอเคส่ง อ้าว ไม่อ่ะ โทรศัพท์ <laughs> น้องไม่ช่วยถือของเยอะมากเลย ถ่ายเร็วถ่าย ระวังระวัง อ้าวขึ้นประตูหน้าตรงนั้น
พี่ชาลอตรักนะ รักนะ รักที่สุดในสามโลก รักนะอิงฟ้า รักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วรักที่สุด รักมาก I love you so much
โอเคไปฝั่งนู้นครับ
เอาลงก็จะออก
รูปต้องฝั่งโน้นจริงด้วย
ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เราส่งกันแค่นี้เนาะไม่ต้องไปถึงนู่นแล้วกันเนาะ ระวังรถระวังรถ bye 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 โอเค ส่งน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะ bye bye ฉันไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่อีกเหรอ ปิดแล้วยัง ปิดแล้วยังเมื่อกี้